รู้จักพ่อตาบิ๊กโจ๊ก เฮียชาแก๊งฟลอริดา ผู้มากบารมีในจังหวัดสงขลา รู้จักบัญชาพานิชพงศ์หรือเฮียชาแก๊งฟลอริดา พ่อตาบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ อดีตโกหลังวังเก่าผู้มากบารมี จากกรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล หรือบิ๊กโจ๊ก รองผบตร.กล่าวถึงที่มาที่ไปของเรื่องเส้นทางการเงินว่า ส่วนใหญ่เป็นของตน และเงินราชการรับจากผบตร.ส่วนเหตุผลที่ต้องใช้เงินจำนวนมากขนาดนี้ เป็นเพราะในการทำภารกิจต่างๆนั้น ใช้เงินเยอะ ตนได้ชี้แจงกับปปช.ไว้ทั้งหมดแล้ว รวมถึงเฮียแต๋ม ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพและนับถือเหมือนญาติสนิท ก็เคยเข้าชี้แจงต่อปปช.เช่นกันโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยืนยันว่าตนไม่ทำเรื่องอย่างพนันออนไลน์อย่างแน่นอน เพราะแค่เงินมรดกที่ได้จากพ่อตาซึ่งเสียชีวิต และแม่ยายซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งก็มีมรดกนับพันล้านแล้ว งานนี้หลายคนสงสัยว่าพ่อตาของบิ๊กโจ๊กคนนั้นคือใคร และร่ำรวยขนาดไหน โดยรายการเจาะลึกทั่วไทยได้เคยเล่าความสัมพันธ์ระหว่างบิ๊กโจ๊กและพ่อตาเอาไว้อย่างน่าสนใจว่า พ่อตาของบิ๊กโจ๊กก็คือนายบัญชาพานิชพงศ์หรือเฮียชาแก๊งฟลอริดา เป็นนักธุรกิจใหญ่ในจังหวัดสงขลา สมัยก่อนคิวรถบขส.สงขลาหาดใหญ่ รวมถึงธุรกิจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ในภาคใต้เป็นของเฮียชา ส่วนฉายาเฮียชาแก๊งฟลอริดามาจากเวลาที่ขึ้นมาเที่ยวหรือทำธุรกิจที่กรุงเทพ แกชอบไปพักที่โรงแรมฟลอริดา โดยโรงแรมนี้จะเป็นที่รวมของโกหลังวังสมัยก่อน ซึ่งเฮียชาก็จะมาเจอพรรคพวกที่นี่ ในความสัมพันธ์ของพ่อตาลูกเขย แรกๆอาจมีสะดุดบ้าง แต่ด้วยความที่บิ๊กโจ๊กเป็นคนมีเสน่ห์ มารยาทอ่อนหวาน จึงมัดใจพ่อตาได้ในเวลาต่อมา โดยพ่อตาของบิ๊กโจ๊กเสียชีวิตเมื่อเดือนมีนาคมในปี หกห้า